วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์อดีตอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรกซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี เก้า เดือน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการนี้ด้วย ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยาเป็นธิดาของพระยาพระรถราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชาเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเข้ารับการศึกษาชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกาและเข้ารับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการศึกษาณพระที่นั่งอัมพรสถานและต่อมาคือโรงเรียนจิตรลดาท่านผู้หญิงทัศนีได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรกถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์จนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดาและเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้หญิงทัศนีเป็นผู้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและพัฒนาเยาวชนในฐานะผู้บริหารและกรรมการองค์กรด้านการศึกษามาโดยตลอด ในโอกาสอายุครบ หนึ่งร้อย ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สองแก่ท่านผู้หญิงทัศนี และในโอกาสเดียวกันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพัฒนาศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปอมือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายสมพรบุญยคุปต์มีบุตรหนึ่งคน